สคริปต์แบบไวๆล้อเลียนกูเลยวะโย
แล้วรู้เรื่องไง
กูฟิก
เดี๋ยว ลาลา subuh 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 lu subuh subuh Queen Queen subuh lah Queen. Oh bangun lu. อะไรนี่ Aduh ดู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  Yo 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 Oh subuh dak dugong oh hok mung ni เสียเว้ย syirik syirik subuh lah ya Subuh subuh subuh
แม่งกูฟิก มาเต็ม
Hei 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 หลบเป็นถุงเท้าอู้ อู้ Subuh subuh ห้านาทีแล้ว ไปโอไปโอ subuh lah เออลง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  subuh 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 กี่กี่กี่ ลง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  subuh มาไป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  โอ้
ถือกล้องให้บ้างนะ
ห้านาทีห้านาที
วางไว้ด้านล่างนี่ก็ได้จะได้ไม่ลง
ขณะนี้ ห้าโมงยี่สิบนะครับอีกห้านาทีเราจะทำการกอมัดนะครับนักเรียนที่ยังอยู่บนหอนะครับขอให้เวลาสิบวินะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับสำหรับนักเรียนที่ยังอยู่บนหอนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นไปตรวจนะครับใครที่ไม่ลงนะครับสองทีนะครับสองที
<laughs> ตามสเต็ปคุณฟิกอะเนาะ ยังจะนอนต่อได้อะ แต่ส่วนใหญ่จริง
โดยเฉพาะน้ำมันกูหัวมีเล่น
คุณมูซา
กู
อ๋อ
หลังจากละหมาด ซุบฮี
มึงหลับได้หล เอาไหมมานั่นบางอันนี้ถ่าย อ้าวเอาไป
อ๋อ
Bangun, bangun, bangun. Subuh ละหมาดยัง โอ้ยัง โอ้ เออไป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 
หลังจากเพื่อนๆอาบน้ำเสร็จ
ตื่นตื่นตื่น โย อ่าโย อ่า โย โย อันนี้เวลาเขาตื่น ไม่ใช่เวลามานอน และทำหน้าเหมือนกับหมาที่อยู่เลบานอน แล้วไม่ใช่เวลานอน อ๋อตอนนี้ถ้าคุณต้องการคู่ครอง อ๋อเลยกินแต่ของแพงแพงดูพุงมันดีจะเอามีดเอามาแทง เอ้ยไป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  เออเอามามันเออชาร์จมา
มีผับแหละ
ได้ได้คลิปใช่ไหม
หนังนี้บ้าง
ฮะ
หนังดารา
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
นี่ฮาว student
เสียเสีย你好老师
จิ๊บจิ๊บวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนสองประโยคนะครับ ประโยคแรก สือตงสงเม
สือตงส่งเม
ฉันกำลังเรียน
ฉันกำลังเรียน
สือตงสงเม
สือตงส่งเม
ฉันกำลังเรียน
จานจานเคยมาเคยมา
นายผู้กรมาหน้ามาหน้าชั้นเรียน
ครับจาน
ทำไมนายถึงมาสาย
เพื่อนๆไม่ปลุกผมครับ
ทำไมเพื่อนๆถึงไม่ปลุกเพื่อน นั่นนะ
โอ้
ไปไปเข้าเข้าไป
เสียเสีย
อีกประโยคนึงนะครับ เหล่าซือโสเพ
老师手边
เหล่าซือโสเพ
老师手边
ฉันกำลังกินข้าว
ฉันกำลังกินข้าว
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
เชียร์เชียร์เราชื่อเชียร์เชียร์เราชื่อ
จิ๊บจิ๊บ
เอ้ยได้ยินว่ากีฬาสีปีนี้มีสีใหม่ว่ะ
เอ่อพอดีได้อยู่สีใหม่ว่ะ
สีอะไรวะ
สีเหลือง
Yellow
โล่โล่เชี่ยเองอะอยู่สีเหลือง
เออเบอร์เห็นว่ากีฬาสีเขาจัดธันวาเหรอวะ เบอร์โมหกมีสอบที่เกียรติที่แพทย์
เออมึงจะ
อ่านได้ไหม
มึงจะรู้เรื่องนี่จะจัดมวยตายโอ้
โอ้
จัดไม่เป็นเวลา
มัว
มาโซมาโซ
เออเอออย่าลงยินมาไม่ใช่
โลไม่รู้ไอ้เฮ้ย
เออเอ้ยเดี๋ยวพ่อสั่งปลุกด้วยนะเล่อะมาก็เช่ไอ้พวกกูปลุกเราเลยคืนนี้มันอยู่ถึงตีสองตีสามเล่นกับผู้เด็ก
ใครวะรู้จักชื่อไหม
มาดูกันนี่แล้วมันมันอยู่ไม่รู้เรื่องนี่นี่อยู่ปลือนี่ไอ้ไอ้โอ๊ตนี่
โยมันดีมันโย
เอออย่าอยู่ไม่เอานี่
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอ
บังละบังละ
บอกแล้ววะ
ไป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 
ฮฺอักบัร
ไป เอ้ยปลุกมันนะ
อัลลอ
เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา
ฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรลาอิลา
إلا الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ครับครับครับอัลลอฮฺอักบัรวะลัดดอลีนอามีนอัลลอฮฺ
ไม่บุกแล้วเราไม่บุกกูแล้วเรา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะลัดดอลีนอามีน
อัลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เอานักเรียนที่ละหมาดท่านเอาขยับไปด้านหน้าเร็ว
โอ้ยเราเรา จะทุกทุกวันกันเรายันนี่ทุก
เอาคนที่ละหมาดไม่ปุ๊บเอาขึ้นมา
กูโคกูโค
ปีปีตุบดูตุบดอลada lah sebuah-sebuah ada ni. กลางคืนไม่นอนก็จะเอาที่นอนอยู่
สองเบิ้ลสอง โอ
sebuah แล้วกูก้องเบิ้ลสองนะเบิ้ลสอง
้
ทองเธอทองเธออะไรไม่รู้กลางคืนโอ้
ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ฟุตซอลฟุตซอลฟุตซอลไปไปไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกีฬากีฬาไป
ก่อนไปอัลโหลรักเลยเรา
ไอโอ๊ตกีฬากีฬากีฬาฟุตซอลฟุตซอลไป
ไป
โล ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้วมาไม่ไหวแล้วมา
ฟุตซอลเล่นแล้ว
อัลโหลไปแป๊บเดียวนี่
ปวดปวดท้อง ไม่ไหวขอนอนขอนอน
อัลโหล
ไปไปไป
ไป
ไปไหมลง
ไม่ไป
ไม่เอาเลยเร็วเอาแต่อย่างนั้นเลย
เอาเลยวะ
หลังจากที่เพื่อนกลับมาจากเล่นกีฬา
เอาพบเล่นลาว
อัลโหล ไม่ไหวแล้วนี่ก็มึงนี่อัลลอฮ์
ไอ้คือจะบอกว่าก่อนเล่น ก็หลับหลังเล่นก็หลับอีกหลับดาวเลยแล้ว
ตีก่อนตีก่อนตีก่อนไม่ไหวแล้วหลับทั้งวันก็ไม่เอากันดู
ตื่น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 
ตีก่อน อัลลอฮ์จะเอาอะไรมั่งชีวิตนี้เนี่ย
คืออยากจะบอกว่าโตโตกันแล้วอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันมั่ง
โอ้โห
พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ใจตัวเองก็ชนะให้ได้ดิ ไป
ไปไปไป
ลงมารีบด้วย
โอเคโอเค
อาบน้ำมั่งอาบน้ำอาบน้ำมั่ง
โอเค เจอกัน
ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา นายโอ๊ตกำลังทบทวนตัวเอง
เราคิดว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ตอนนี้จะใช้เวลาจับเล่นไม่ได้แล้ว งั้นก็ ฮัลโหลเธอ
ว่า
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ไม่เอา ไม่เอา เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้อ่ะ
เพราะว่า เรา เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเพราะว่าเราเลิกกันเถอะไม่มีอะไรหรอก
เปลี่ยนแปลงไปด้วยกันไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ แค่นี้นะเราเลิกกันแค่นั้นแหละ
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอา
นอนป๊อ
ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาที ช่วงเวลาซุบฮี
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
ตื่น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 ไปไปไปละหมาดไปไปโอ้โอ้ไอโอ๊ตก็ลงเลยโอ้ ก็นี่นี่ อยู่ละหมาดละหมาดเฮ้ยถุงเท้าไปทิ้งมั่งเหม็นใช่ไหม ขึ้นถุงเท้าขึ้นขึ้นเฮ้ยเฮ้ยลงลงลงเลยขึ้นขึ้นตื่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 น เออ ลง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  ลงลงลงไปตื่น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 ไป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  โอ้โห เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย ไอโอ๊ตไปไหนแล้วนี่ ไอโอ๊ตตื่นเร็วจังวันนี้ เอ้ยไปห้องน้ำไปดูในห้องน้ำก่อนไป
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله لا إله إلا الله
อัลลอฮฺ วะลัดดอลลีนอามีน
Wah,
อัลลอฮฺอักบัร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ เอ่อ บางอยากจะฝากน้องๆว่าเราอะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และสามารถเอาชนะอารมณ์ฝ่ายต่ำของตัวเองได้ และ ตราบใดที่อัลลอฮ์ยังให้เรามีอากาศหายใจอยู่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แก้ไขได้ และสุดท้ายนี้บางอยากจะมาว่า บางจะขอดุอาให้น้องๆเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และชนะอารมณ์ฝ่ายต่ำของตัวเองได้ และ บางทำได้ทุกคนก็ทำได้ จัลละ พอแล้ว
ชีวิตที่โหมกระหน่ำ โดนทุกครั้งมันมืดไม่เห็นหนทาง อุปสรรคมาขวาง ปิดทางให้เราต้องเสียผล อดและทน ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเราล้ม เราก็ลุกเราก็สู้สุดแรงพลัง แม้จุดหมายปลายทางจะยังไม่เห็น อย่าเลยอย่าหันหัวใจออกห่าง เพราะความคิดบางอย่างจะทำให้เราหลงทางที่ตั้งใจ หากวันหนึ่งฟ้าสดใส ความพ่ายแพ้จะหมดไป จุดหมายปลายทางที่หวังไว้จะได้เจอ
ใจที่มันปวดร้าวและเศร้า ทน อดทนจนมันผ่านพ้นจนมันผันแปร เปลี่ยนเป็นความซึ้งใจ ภาคภูมิใจในตัวเอง ทำให้เห็นหัวใจไฟศรัทธา
อย่าเลยอย่าหันหัวใจออกห่าง เพราะความคิดบางอย่างจะทำให้เราหลงทางที่ตั้งใจ หากวันหนึ่งฟ้าสดใส ความพ่ายแพ้จะหมดไป จุดหมายปลายทางที่หวังไว้จะได้เจอ
โอเคครับ ก็อยากจะเล่ามากๆครับน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคน ผมก็ในฐานะผู้กำกับก็เห็นน้องมีเสียงหัวเราะมีความสุข ผมก็รู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์เหมือนกัน แล้วก็ อยากอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ยังอยู่ในค่ำคืนนี้ อยากจะเล่ามากครับผม
สวัสดีครับน้อง เดี๋ยวกันลองเดี๋ยวกันลองไปกัน